ทุกคนทราบดีนะครับว่า สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับเราจะลงแข่งขันในเกมแรกรอบคัดเลือกในศึกฟุตบอลโลกเนี่ยเจอกับทีมชาติจีนและถ้าคุณสามารถกุมความได้เปรียบได้ชนะได้มันจะส่งผลถึงความมั่นใจในอนาคตและคะแนนบนตารางด้วย ไอ้ความรู้สึกตะขิดตะขวงใจเสื่อมศรัทธาอะไรประมาณนั้นนะฮะบางทีมันอาจจะต้องถอดวางเอาไว้ก่อนเพราะเกมใหญ่เวทีใหญ่อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทีมชาติไทยของเราทุกคนต้องการแรงสนับสนุนครับและคนที่จะสนับสนุนได้ดีที่สุดนั่นคือแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับกดได้เลยฮะเข้ามาดูแล้วชื่นชอบในของเราฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีช่องทางสนับสนุนนะครับทั้งใน YouTube ก็กดขอบคุณผ่านทาง Super Thanks แล้วก็กดส่งดาวได้นะครับทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยครับในสถานการณ์ที่เราต้องยอมรับครับว่ากระแสของทัพช้างศึกอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หลังจากที่ไป อุ่นเครื่องทัวร์ที่ยุโรปมาครับในการเจอกันทั้งจอร์เจียและเอสโตเนียแต่หลังจากนี้ไม่กี่วันครับรายการใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นมันคือศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกครับซึ่งมันเหมือนเป็นช่วงเวลาของการเรียกศรัทธาคืนโดยเฉพาะเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงการพูดถึงในเรื่องของบรรดาสโมสรสมาชิกที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องครับกับการที่ทำให้ทีมชุดที่ไปอุ่นเครื่องในยุโรปนั้นไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดมันจึงเป็นคำถามจากแฟนบอลครับที่ถูกตั้งขึ้นมาแต่เมื่อถึงเวลาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกบางทีความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันยังมีก้ำกึ่งกันอยู่แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะคุยด้วยกันเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าต่อให้กระแสมันจะเป็นแบบไหนต่อให้ความรู้สึกมันจะเจ็บปวดเพียงใดแต่เมื่อถึงวันที่ต้องลงสนามออกรบอีกครั้งผมก็มั่นใจว่าแฟนบอลชาวไทยนั้นพร้อมที่จะฮึดสู้ให้รู้กันไปกับทัพช้างศึกผมเริ่มจากโปรแกรมก่อนแล้วกันครับทุกคนทราบดีนะครับว่า สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับเราจะลงแข่งขันในเกมแรกรอบคัดเลือกในศึกฟุตบอลโลกเนี่ยเจอกับทีมชาติจีนนะฮะซึ่งเป็นเกมที่สำคัญมากๆครับ แล้วหลายคนก็กังวลแล้วกันครับว่าไอการบริหารจัดการเรื่องตารางการแข่งขันโดยเฉพาะในศึกไทยลีกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งล่าสุดนะครับเราก็พอจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยนั้นก็พยายามอย่างสุดความสามารถมีการการันตีแน่ๆครับว่าทีมชุดนี้จะเป็นทีมชุดที่ดีที่สุดหรือตารางการแข่งขันก็จะพักเบรกมากกว่าโปรแกรม FIFA Day ที่มีกำหนดไว้หนึ่งสัปดาห์นั่นหมายความว่าเกมไทยลีกจะพักเบรกหลังจากพ้นวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ครับเท่ากับว่าจะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยสิบเอ็ดวันนะ ยกเว้นกลุ่มนักเตะจากสามสโมสรที่มีโปรแกรมแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ด และ True Bangkok United แน่นอนครับ มันก็ต้องมีคำถามเพิ่มเติมอีกครับว่า โอ้โห แล้วแบบนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างล่ะ ต่อให้สั่งพักเบรก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยขุมกำลังทีมชาติไทยตัวหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ในสามทีมนี้เนี่ยมากมายหลายคน แต่สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันได้ว่าจากโปรแกรม เอ ซี แอล นะครับ เอ เอฟ ซี Champions League บรรดา big name ทั้งหลายแหละที่ไม่ได้มีชื่อจากทีมชาติชุดล่าสุด พร้อมที่จะเข้ารายงานตัวติดทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ รวมถึงกระแสในเรื่องของแมตช์ตกค้างครับ ระหว่างเกมของ True Bangkok เจอกับบุรีรัมย์ซึ่งตรงแรกเนี่ยมีแว่วๆว่าเฮ้ยไอ้แมตช์ตกค้างเนี่ยจะจับลงในโปรแกรมแข่งขันในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนหรือเปล่า แต่ล่าสุดก็คือไม่มีนะฮะ เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสสุ่มเสี่ยงอาการบาดเจ็บของนักเตะทีมชาติไทยเพิ่มเติมอีก เพราะอย่างที่บอกครับบรรดาตัวหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ใน สองสาม ทีมนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นไอ้แมตช์ตกค้างตัดทิ้งไปได้เลยครับ จะไม่มีการยัดโปรแกรมลงแข่งขันก่อนที่จะถึงคิวคัดเลือกฟุตบอลโลกแน่นอน ถ้ามองว่ามันเป็นความตั้งใจที่จะเรียกศรัทธาคืน ผมว่ามองมุมนี้มันก็น่าสนใจครับ อย่างน้อยก็มี reaction ครับในการพยายาม พยายามทำให้ความพร้อมของทีมชาติไทยนั้นสมบูรณ์ที่สุด เพราะอย่างที่ย้ำกันนะครับว่าเกมแรกที่เจอจีนเนี่ยมัน มันสำคัญมากครับ เราอยู่ร่วมสายกับเกาหลีใต้ จีนและสิงคโปร์ครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าตัวเต็งของกลุ่มนี้คือเกาหลีใต้ก็ไทยกับจีนก็อาจจะต้องเป็นคู่แข่งในการเบียดแย่งอันดับสองของกลุ่มครับ ซึ่งการลงเล่นในบ้านเจอกับคู่แข่งโดยตรงนั่นหมายความว่าไทยเจอจีนนะครับ และถ้าคุณสามารถกุมความได้เปรียบได้ ชนะได้ มันจะส่งผลถึงความมั่นใจอนาคต และคะแนนบนตารางด้วย ที่สำคัญครับ นัดที่สองครับ ถัดไปเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไทยเราจะออกไปเยือนสิงคโปร์ครับ โอเคครับ เกมเยือนมันไม่ง่ายอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเรามองกันอย่างตรงไปตรงมา ศักยภาพโดยรวมของทีมชาติไทยของเรานั้นยังเหนือกว่าสิงคโปร์ครับ และถ้าเราอยากจะเข้ารอบ อยากจะมีโอกาส การไปเยือนสิงคโปร์ก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นครับ นอกจากชนะ ผมพยายามบอกว่าทำไมสองเกมแรกมันถึงสำคัญครับ เพราะเป็นสองเกมที่ไทยสามารถคาดหวังถึงจะชนะได้ทั้งสองนัด และถ้าทุกคนทำได้ มันก็จะสร้างโอกาสเพิ่มเติมครับ ในการตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งอย่างที่บอกครับ บรรดานักเตะ big name ที่เราคิดถึงกันเนี่ย FIFA Day ครั้งนี้กลับมาหมดแน่นอนครับ เจชนาธิปสงกระสินครับ ไม่ต้องอธิบายมากมาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขายังเป็นความหวังเบอร์ต้นๆของทีมชาติไทยครับ สายปีศาจอย่างธีราทร บุญมาทันกลับมาแน่นอนครับ บนวัย สามสิบสาม ปี ความหลากหลาย ทั้งแบ็กซ้ายทั้งกองกลาง วิสัยทัศน์ในการออกบอลอ่านเกม Set play ขึ้นมาโกอุ้มทำได้ดีอยู่แล้วครับสารัชอยู่เย็นกองกลางที่มีครบถ้วนหมดทั้งรุกและรับเป็นแกนหลักในการควบคุมสถานการณ์ตรงกลางสนามได้อาจจะต้องลุ้นในรายของเทพมุ้ยหน่อยครับธีรศิลป์แดงดาที่มีข่าวเรื่องของการบาดเจ็บนะครับแต่เราก็หวังครับหวังว่าธีรศิลป์น่าจะฟิตทันอย่างน้อยที่สุดนัดที่สองที่ออกไปเยือนสิงคโปร์เราอาจจะได้เห็นกันที่เหลือก็ถ้าไม่มีปัญหาหรือการบาดเจ็บอะไรรบกวนเนี่ยน่าจะมากันครบวีรเทพป้อมพันธ์เทพเตอร์จากเมืองทองนะฮะกฤษดากาแมนครับเจ้าของกัปตันทีมในชุดล่าสุดที่ออกไปเยือนยุโรปสุภชัยใจเด็ดที่หลายคนอยากเห็นเหลือเกินครับในการเล่นกับทีมชาติไทยเพราะผลงานในไทยลีกนั้นต้องยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้า คนไทยที่ ฟอร์มดีอย่างสม่ำเสมอเหลือเกิน หรือกลุ่มนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกลับมาแน่นอนครับเอกฤทธิ์ปัญญาครับที่เริ่มสร้างผลงานกับอุรุวะเรดไดมอนด์ได้เป็นอย่างดีก็มีโอกาสกลับมาหรือสุพนัทเหมือนตาครับที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับ โอ เอช ลูเวนในเบลเยียมเราก็หวังว่าครับกลุ่มนักเตะเหล่านี้จะกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทย full team แบบไม่มีกั๊กอย่างที่หลายๆคนตั้งความหวังกันเอาไว้ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมมั่นใจว่าสองเกมนี้เนี่ยเราได้ลุ้นกันสนุกแน่ๆเพราะอยากย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นสองเกมที่สำคัญมากๆครับ และมันจะบ่งบอกไปถึงอนาคตที่เหลือในการแข่งขันรอบคัดเลือกเพราะถ้าเราเป็นคู่แข่งโดยตรงกับจีน การเล่นในบ้าน และเอาชนะจีนได้ถ้าสามารถทำได้มันคือความได้เปรียบก้อนใหญ่ๆเลยครับและถ้าเรามองว่าสิงคโปร์คือทีมที่มีโอกาสเข้ารอบน้อยที่สุดในกลุ่มนี้คุณก็ต้องจัดการให้ได้ครับแม้ว่าจะต้องออกไปเล่นในเกมเยือนก็ตามและถ้ามันเป็นหกแต้มใหญ่ๆจากสองเกมแรกบนเส้นทางการต่อสู้สู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเนี่ยนะมันก็ยังมีลมหายใจอยู่ครับ มันก็ยังมีสิทธิ์มีโอกาสถึงความหวังในเรื่องนี้อยู่โอเคครับมันคงไม่ใช่ถึงขั้นว่าเฮ้ยถ้าชนะสองเกมแรก เราจะได้ไปบอลโลกไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากที่แรงศรัทธาของทีมชาติไทยนั้นมันลดระดับลงมันเป็นโอกาสในการ สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ครับเพื่อให้ทุกคนนั้นกลับมาฮึดสู้ให้รู้กันฮึดสู้ไปด้วยกันแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุด ผมว่าก็คือเราเนี่ยแหละครับในฐานะคนไทยในฐานะแฟนบอลชาวไทยเนี่ยคงไม่มี ทีมไหนหรือประเทศไหนครับ ที่สามารถสร้างผลงานคว้าเกียรติยศโดยที่ ไม่ต้องมีกองเชียร์เพราะฉะนั้นผมเข้าใจครับว่าบางคนอาจจะยังรู้สึกตะกิดตะขวงใจนะฮะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการออกไปอุ่นเครื่องที่ยุโรปแพ้จอร์เจีย แปดศูนย์ เสมอเอสโตเนีย หนึ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับเมื่อถึงเวลาออกรบกันอีกครั้งหนึ่งไอ้ความรู้สึกตะขิดตะขวงใจ หรือไอ้ความรู้สึกที่เสื่อมศรัทธาอะไรประมาณนั้นนะฮะ บางทีมันอาจจะต้องถอดวางเอาไว้ก่อนเพราะเกมใหญ่เวทีใหญ่อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทีมชาติไทยของเราทุกคนต้องการแรงสนับสนุนครับและคนที่จะสนับสนุนได้ดีที่สุดนั่นคือแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ เพราะเสียงเชียร์ของคุณมันจะกลายเป็นพลังให้กับพวกเขาครับพลังให้พวกเขานั้นมีแรงวิ่ง มีเรี่ยวแรงในการเล่นฟุตบอลมีความรู้สึกกระหายอยาก มีความรู้สึกที่อยากจะเป็นผู้ชนะมีแรงฮึด ในช่วงเวลาที่มันคับขันนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องลุกขึ้นมาเชียร์ทีมชาติไทยอีกครั้ง ฮึดสู้ให้รู้กันครับ ฮึดสู้ไปพร้อมๆกัน แม้ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ และหนึ่งในนั้นมันมีพลังส่งต่อมาจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยครับที่ขอร่วมแรงร่วมใจครับเป็นส่วนหนึ่งในการเชิญชวนให้คนไทยทุกคนครับลุกขึ้นมา ส่งเสียงเชียร์เพิ่มกำลังใจให้นักเตะทุกคนนั้นมีพลังในการฮึดสู้ซึ่งมันก็จะมีภาพกราฟิกสวยๆรูปภาพสวยๆ ของนักเตะทีมชาติไทยส่งต่อ พลังบวกฮึดสู้ให้รู้กันไปแบบนี้ครับสิบหกพฤศจิกายนนี้ครับเริ่มต้นกันใหม่ครับ ใช้หัวใจในการนำทาง กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา ฮึดสู้ให้รู้กันครับ ว่าเรานั้นจะสร้างโอกาสและมีความหวังในการเดินหน้าไล่ล่าโควต้าของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ได้มากน้อยขนาดไหนนอกจากนักเตะแล้วนอกจากทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วกองเชียร์สำคัญครับฮึดสู้ให้รู้กันครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับหวังว่าจะได้เห็น พลังมหาศาลจากทัพช้างศึกของเรา จากกองเชียร์คนไทยของเราครับ ลุยไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ